สวัสดีครับ โอเค ก่อนเริ่มนะครับ ขออนุญาตให้เครดิตคุณลอยก่อนนะครับ ผมได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวแอปดูดเงินที่เอามาลองเล่นได้เนี่ยจากแกนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นแอปดูดเงินกันนะครับ ในต่างประเทศเรียกว่า RAT สิ่งนี้ธนาคารไม่ชอบครับ RAT ย่อมาจาก Remote Access Trojan นะครับ โอเค มาลองกันเลย ตอนนี้ผมลงตัวโค้ดเอาไว้แล้ว ทีนี้ผมอยากได้ตัวแอปดูดเงิน ผมก็แค่ run command ตัวนี้ ผมแปะรอไว้แล้ว command ตัวนี้มันก็จะใช้ในการสร้างแอปดูดเงิน แล้วก็ส่งไปให้เหยื่อเนี่ยติดตั้งลงบนเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อมันว่าดูดเงินนะครับ OODNGEN ครับ ดูดเงิน <laughs> ป้าบสวย command ผิดสักครู่นะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมันกำลังสร้างแล้วครับ ง่ายแค่นี้เลยครับ แต่ต้องบอกก่อนตัวนี้เป็นตัว demo นะครับพวกความสามารถต่างๆ มันก็จะไม่เทียบเท่ากับไอ้พวกของจริงที่โจรมันใช้กัน อันนี้แค่พอเป็นไอเดียแล้วกันครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมก็จะ Copy มันไปไว้บนเซิร์ฟเวอร์ผม ดูดเงิน โอเค โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอามือถือผมนะ ลองติดตั้งดู โอเคครับ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเป็นดูดเฉยๆนะฮะ พิมพ์ง่ายหน่อย อันนี้โหลดไว้แล้วก็พร้อมติดตั้งเลย ก็จะเห็นว่ามันขอสิทธิ์อะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งถ้าเป็นตัวจริงเนี่ย เชื่อว่าเราจะไม่มีโอกาสเห็นสิ่งเหล่านี้แน่นอนนะครับ เพราะมันสามารถปิดบังหน้าจอได้ โอเค ก็ต่อเลยครับเปิดเรียบร้อย Google Play พยายามตรวจสอบ เราก็ไม่สนใจนะครับ เพราะของจริงเราก็ไม่เห็นแบบนี้เหมือนกันครับ ติดตั้งต่อไปเลยครับ โอเค ปลอดภัยครับ เรียบร้อยนะครับ เปิดเลยครับเปิดมันก็จะเชื่อมต่อเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์แบบนี้ ผมจะดูว่ามี command อะไรบ้าง ประมาณนี้นะครับ เวอร์ชันมีฟีเจอร์ค่อนข้างจำกัด ก็จะมีเรื่องของการเช็คกล้องถ่ายรูปนะครับ อัดวิดีโอ ส่ง SMS อันนี้น่าจะยังไม่มีส่ง มีแค่ดึง SMS ทั้งหมดนะครับ ดู location ของเครื่องครับ เช่นผมลองดูdevice info ผมพิมพ์ผิด device info มันก็จะบอกเลย ผมใช้เครื่อง Xiaomi Poco F1 อยู่นะครับ โอเค ขอ help อีกที เดี๋ยวผมจะลองแบบง่ายสุดคือถ่ายรูปนะครับ มี front กับ back เดี๋ยวผมลองถ่ายกล้อง front นะครับ ใช้คำสั่ง take pic 1 0 ครับ back ต่อกล้องไม่ได้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะโหลดไฟล์ลงมาดูนะครับ ตึงโหลดจากเซิร์ฟเวอร์ผมปึ๊บนี่เป็นรูปเตียงนอนผมเองครับ <laughs> อันนี้ก็คือสิ่งที่มันแอบถ่ายเอาไว้ได้นะครับ จะมาลองอัดวิดีโอนะครับ สั่งถ่ายวิดีโอ start วิดีโอ เอาเป็นกล้องหลังนะครับ เดี๋ยวนะ ผมพิมพ์ผิดปึ๊บวิดีโอที่ได้น่าจะเป็นหน้าต่างห้องนอนผมเองนะครับ โอเค สั้นๆ stop เรียบร้อยครับ วิดีโอก็จะถูกดาวน์โหลดเข้าไปเก็บที่เซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวผมโหลดลงมาดูนะครับ ผลที่ได้จะเป็นยังไง ตัวนี้นะเป็นหน้าต่างห้องนอนผมเอง
ปึ๊บวิดีโอที่ได้น่าจะเป็นหน้าต่างห้องนอนผมเองนะครับ โอเค สั้นๆ stop
ก็ประมาณนี้ครับ พอหอมปากหอมคอ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มลองทักผมมาก็ได้นะครับ เล่นไว้เป็นความรู้ จะเห็นว่ามันไม่ต้องใช้การดูหน้าจอของเหยื่อหรือผู้เสียหายเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้เข้าใจว่าธนาคารเขาก็พยายามป้องกันไว้แล้วแหละ แต่น่าจะเป็นการป้องกันโดยการตรวจสอบการบันทึกหน้าจอ ถ้ามีก็คือจะไม่ให้เข้าแอป ทีนี้ผมแอบเชื่อลึกๆว่ามิจฉาชีพมันสามารถโอนเงินได้โดยที่ไม่ต้องดูหน้าจอครับ อันนี้เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปว่าหลังจากแก้แอปแล้วเคสมันจะหมดไหมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ